สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาส้มทักทายสบายดีเด้อเมนูตอนเช้าพี่น้อง ตำเห็ดเฟืองเห็ดฟางอะไรจ้ะแล้วก็ป่นปลากดน้องเนยได้เมื่อวานนี่จ้ะ
นั่นน่ะแม่ลีด
จนได้ป่นโตหนึ่งป่นข้นๆเลยพี่น้องกินกับผักหลายอย่างผักบักแตงบักถั่วผักหอมผักชีผักกาดบ่มีผักถั่วเด้อ
หาวเลย
มีถั่ว นะ
ตัวฮับทันเป็น
น้องหลีดมาสบายดีป้าลุงน้องหลีดออกมาได้อมื้อนี้เป็นออกมารับข่าวดี
สบายดีป่าลุง
โอ้ยลูกเป็นยังลูกเป็นยังเป็นยังเป็นยังคิดไปแล้วเอา
เพิ่นอันนั้นน่ะ
อยากนมมาเนี่ย
อยากกินนมแน่ สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงเฮ็ดเอาบางเถื่อนะก็ได้ มันหูเรื่องเบิดแหละ
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มันหูจักมันเห็ดมันหายลังคือ
กินข้าว
หดเข่า
ตามอารมณ์บ่ทันดอกพี่เอ้ย
เฮ็ดเอา
อารมณ์อยากหายก็หายอารมณ์อยากหัวก็หัว
สบายดี สบายดีปะลุง เอาได้ไหมกินได้ไหม
อืม
น่าเห็ดมันนะ ถามเอื่อยดู เอื่อยไปเข้าดาวอยู่ไส โอ้ดิ
เขาอีเพื่อน
เข้าดาวอยู่เรือน
พอโนน
งั้นมาถึงชื่อไปลุงจะเห็น
อีแต่พอโนน
บ่จะไปใช้วะ
ถ้าว่าจะไปอยู่มุ้ยให้ไปส่งค่ะ
มีรถ
ไปมิวไปหาผับไปอะไรเงินตอนนั้นนะ
พอเอาเขาไปหายบ่
บอกขอฟัง
มันใหญ่บ่
อืม
ไปเอาหายเหรอ
บ่บอกเล่นเนอะ
อืม กินเป็นร้อยกินเป็นร้อย200ถูกบ่
เขาออกกันนะ
ออกกัน
หลาย คนละ100 200 300 400ผมจักกูละ
ต้มบ่ ส่วนร้ายเขากินต้มหรือกินเบียร์
เขากินกาแฟ
กินกาแฟ
กาแฟหมอนเนาะ
กินกาแฟหม่อนเลย
สี่ซอง
งานอันนี้ก็เป็นกินกาแฟ
เนาะ
งานยาวๆแล้วนี่เนาะ
มันยาวๆกินกาแฟมันจะม่วน
พอกับข้าวต้มกระท่อมมันบ่ไหว เอาแบบเป็นอันนั้นเลย
ไม่ไหวบ่
เมื่อต้มแล้ว
กินอย่างหมอพุ่น
อืม
บ้านเฮาเขาบ่ได้อนุญาตให้ขายแล้ว
ขอบนะ
บ้านเมืองเฮา
ทุกอย่าง แบบตัวเบี้ยเวียดเขายังบ่ให้ขาย
อ่ะนะตัวให้เราซื้อมากิน
ซื้อหลักซื้อมา
อืม
เอ้ยบวงบวง
มันเลยแซ่บค่ะวะเนาะ
หยัง
กินม่วนมันแซ่บว่าซั่นเบี้ยเวียดว่ะ แบบได้ยัง
อืมอืม
กระป๋องคล้ายๆฮานิเก้นนี่ครับมัน
อืมอืมอืม
ป๋องเขียวๆอ่ะ
อืม อืมอืม
เขามากิน
เออเบียร์อันนั้นนะพอเรา
เบียร์เขียวๆน่ะ
อืม
เขามากินบ่ฮะ
สารสมินะประมาณสมินะ
เพราะว่า
อืม
เบียร์เวียดเขามาเบียร์ลาวบ่ได้ขาย
เออ
มันราคาถือบ่
ราคาก็ถือลง
อืม เฮ้ยแต่ว่าเบียร์ลาวนี่เขาก็บ่ค่อยแต่เก่าเนาะเนาะปีใหม่เออเป็นลังเป็นลังแก
กินก็กินง่าย
ทำไมมือสิบ่ได้ขายสับเบียร์
อืม
ก็บ่ได้กินน้ำผู้เฒ่า เขาชื่อ
อืม แล้วก็เอาเหล้าขาวเนาะ
เขาบ่เขาบ่ อืม
เหล้าขาวเหล้าโทโอ้ยม่วนตัว
อืม
เมาเหล้าโทแต่ยังน้อย
มันแซ่บเด้
หวานค่ะ กินเถอะแค่
อืมคนไปเลย
อืมคนให้เอ่ยกินกินแล้วแม่ดิมาแกงฮักกินแล้ว
บ่คมเนาะ
อืม กินข้าวกับตำมะฮุงน้องหลีดอ่ะ ไปตำมากินมันใหญ่บ่
ตั้งถึงเหมือนฮะ
อยู่
โอ้ยแม่กินนี่
เออเขาหมูยะ
ทำมากินไหม
กินใช่ไหม
เขาอิ่มแล้ว
ตำแต่ว่านนี่บ่
เราได้ใส่ตู้เย็นไว้
ตู้เย็นยังอยู่ค่ะ
นะ
เอามาหุงผ่านไปชั่วโมงหนึ่งมันก็เบิดแล้ว กินอายเข้ามา
คำว่าแยกน้ำแยกเครื่องคือ
อืม มันพักก็ดึงหนิ
นี่ปูไม่ออกมาบ่
อืม
หืม นะ จะดู จะ
ปิ้งยังไง
ดึงหัวปลา จะน่ะเกี้ยงเกี่ยงอ่ะ จะเอป่ะ
จะเอ๊ะมันจะว่าจะนอน
จะเอดู จะเอดู
ใช่เลย
มันหายกิน สบายดีปลาลูกนี่ยัง ใบผักบัวนะคะมือ
รอบแก
เชิญเลยลูก
รอบแกก็เก่ง
อืม หมูกำ
หยุดหยุดหยุด
โอ้ เดี๋ยวจักขอเอามากิน
เกือบได้แล้วไง
อันนี้แกงอ่ะ
ป้าตัวบางหน่อย
มาโอ้ย
เนี่ยหอดอยู่เลยบัง
เออแน่แน่
อืม
กินมาทอดไข่บ่เอาหมดทอดไข่มาไปดิหมอของเขานะ
หาย
กินบักละลาย ว่าก็ได้ แต่10 ปลายคำ เป็น10 คำครับ ก็เปลี่ยนในเมืองที่ไม่สูบน้องอยู่นะเว้ยสูบน้ำ สูบเบืองปลามีจะโตกันแน่
ก่อนต้องก็หาย
ผูกคนกระจับเหมือนนะ จับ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 เอาจับจับ
เอาปลาไปปล่อยน้องหลุมค่ะ
จับ
แบบบ่
ติ
เอาปลานิลน้อยมาลงบ่น้อง
ติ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 อะติอะติเมื่อคืนนี่เต้นกับเขาเนี่ย
บ่มีปลานิลใหญ่
เป็นยังไงบ่พี่บ่
โอ้มีเอามาทานสุดท้าย
เลี้ยงปลาดุกในอ่างอะไรเนี่ย ที่เขาเห็น
พันเอวมันตัว
บ่แซ่บดอกปลาดุกไผ่
ก็คือเกี่ยว
ไม่ใช่คือปลาดุกง่ายวะ
อืม ชาวบ่ใหญ่
มามามา
แอวคือเกี่ยวฮะ
น้ำสกปรกเขา
อืม
ขนาดหมุนเวียนนะแม่น น้ำระบายออกได้
เขากระช่วงมันขึ้นมาเดือนหาเดือนหกแล้ว มันขึ้นมาวางไข่ ปีนี้ก็ได้อยู่เนาะหาโตบ่อยู่
ร้านเขา เป็นยังไงได้
น้ำอยู่
อยู่เนาะ
จักมันอยู่เท่าเหนือพินหมดแล้วเนาะ
นี่ไปหาลงมาแกงเสือบ่ทางพระประธานนี่
น้ำยังไหลอยู่
ท่านประธาน
มองเขาเคยไปไง ไปอยู่ถึงว่าที่สว่าง
เคยไปอยู่
มันจะไปนะ
น้ำไปสองสามเถื่อก็พอละ
ไปนะ
อืม นี่ก็มาแกง
แถวเรามันหมักอ้อหมักออกค่ะ
ออกดีอยู่พอได้กิน
ใช่กว่าทางเหนือเนาะ
ขอเป็นเรื่องที่ใช่เดี๋ยวขอผ่านจุ่ม
น่ะก็จะให้คือกัน เฮ้ย จักควบนะ ให้ดื้อให้ดื้อยกมือคือให้ดื้อ
บ่ปาก
มามา
จะไปจะออกเป็น
น้องลีแล้วก็ย่างออกมาเนาะเว้ย คือย่างไปเอาย่างออกย่างเข่า
คือเก่าเลย กลับมาคือเก่าเลย
เอามันคือเก่า
ย่าง เคยมีเหรอเคยมีรถเถอะ บ่มีเลยเด้ย่าง
เจอย่างไงบัด
ยี่บอกเค้กนี่
นี่ บัดดีพี่น้อง
กินไหม เค้กพี่น้องเอ้ย
มันก็ว่าทางใดนี่บุสุกบ่
เอาไว้มา ตักเป็ดกับแม่ไว้มาค่ะ
อู้แข็งละ
เค้กเค้ก
อย่างหัว
มาห้ามกินอยู่มา
เอาตักเอาใครอยากได้กะตักเอาโลด ตัก
น้องรีบไปออกมาเพราะท่านนั่นเพราะท่านน้ำเนาะ ถ้าอยู่ยังเช็คยัง
ฟังยัง
น้ำมันเด้ น้ำชงมันเด้ โอวันตินพวกอันเด้
เยอะนะ เขียวก็มีดำๆก็มี มันเป็นไร
เนื้อสักราวุธบ่
มะพร้าว
ข้าวกินแซ่บ คือเฮ็ดงานให้เบิ่ง แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บยกมาขึ้น ยกมาขึ้นเออพยังไงโอ้ยจักควบคือยังนี่
โอ้มาตักมะพร้าวไอ้มกกระเดือ
มันจะควบจะควบนะคนน้อย
กินเป็นเตียวบอก กินเพราะว่าน่ะ เด้อได้นะบัด กระเป๋า คายบ่ เขาปั่นเต็ม เป็นน้ำมานะ มันเป็นกลิ่นของมะพร้าวแต่ว่า เนื้อมันเป็นวุ้น
อืม
ผงวุ้นเนื้อมัน โอ้ยเมื่อ
ให้เพื่อจักนะ เพื่อก็ยังไม่ชวน แค่มองว่าเนี่ยก็กินเอากินเอา
ตักก็ตักได้แต่อย่าให้มืออย่าเอามือเล่นเอาบวงตักเอา
ตักเอาตักเอา ตักเอา แซ่บ
ตักได้ตักนะ
แซ่บก็ต้องหลี
ไปหาคือเตาบ่
แล้ว กินบ่วงโอ้ย
ใช่ใช่ใช่
มาเกลือมา
เบิดเลย
เอาลูกหางฝา
เอามาทิปทิปทิป เอาบ่วงให้ไหมก็แม่แม่เอาบ่วงให้
บ่วงเล็กมาก กระทับบ่วงเว้ย
อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับโอเค ขอบใจ
พัก
จับก่อนจับได้นี่
พัก
นั่งบพัดเป็น
ถูก พัก จัก มันก็ได้คือกันเว้ย
ให้มองว่าตักหน่อยก็
อืม
เฮ็ดก็ได้เพื่อจะได้กินนี่เออ
บ่จักบ่จัก
ขอบคุณคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
สบายดีป่าลูก
สบายดีบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายเร็วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโอ้ เปื่อนหมด